สวัสดีค่ะพบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะ นุ่นก็มีรถเข้าใหม่สวยๆมารีวิวอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ซึ่ง บอกเลยนะคะว่าคันนี้มาราคาค่อนข้างสบายๆเลยนะคะ เพราะราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ปลายๆ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์อันนี้จัดยอดได้เต็มจัดยอดกันล้นๆไปเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็นโฉม Minor Change โฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาจะได้เป็นรูปตัว Y แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง และในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ เจ็ดกไก่ทวเช่าหนึ่งสามแปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ และในส่วนของกันชนด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็น piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้ชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็เป็นชุดโคมไฟเดิมแท้ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะ ชุดโคมไฟยังใสแบบนี้อยู่เลยนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้วยกับคันนี้เป็นตัว E นะคะ ก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ อันนี้เราจะได้เป็นในส่วนของล้อแม็กสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เป็นแม็กสี่รูของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นของ Toyota นั่นเอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างที่มาจากโรงงานนะคะ ที่เป็นของแท้อันนี้เขาก็คือมีมาตรฐานนะคะ มีการรองรับอย่างชัดเจนเลยว่ารองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้นะ เรามาหากันดีกว่าว่าได้ยางสัปดาห์ที่เท่าไหร่กันนะคะอ่าตัวนี้ได้แม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ลูกค้าจ๋า และในส่วนของยางนะคะ ได้ นี่ได้ยางสัปดาห์ที่ เก้า ปี สองพัน เอ่อ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนุ่นช่วยหาก่อนแป๊บนึง อ่ะ แต่ในส่วนของยางไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าจะ อ้าว เราเจอแล้วนะคะ นี่ บอกเลยว่าได้ยางใหม่มาก ได้ยางสัปดาห์ที่ หก ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โอ้โห ได้ยางปีปัจจุบันเลย ล่าสุดเลยนะคะ ซื้อคันนี้ไปนะ ได้ยางที่แบบใหม่เลยนะ ใช้อีกได้อีกยาวไกลกันเลยทีเดียว ต่อมาที่กระจกมองข้างของเขานะคะ พับหูกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะมีแผงวงจรที่ควบคุมอยู่ภายในตัวรถนั่นเองมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ ความหนากำลังดีเลย และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซิน สามารถเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ และ อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะสำหรับสีของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งไม่เคยผ่านการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ สีบรอนซ์เงินที่เป็นสีที่แบบดูแลรักษาง่ายนะคะ ดูใหม่ดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ และในส่วนไฟด้านท้ายของเขา อันนี้คือจะเป็นแบบหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมในชุดโคมไฟนะคะ โคมไฟท้ายของเขานี่มีครบเลยนะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นั่นเอง แล้วก็มีการเชื่อมต่อไฟด้านท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึงสองจุดกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นตัวสัญญาณคอยเตือนนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้วัตถุหรือว่าสิ่งของนั่นเองนะคะ ก็คือให้เราชะลอและทำการหยุดนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะพามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระของด้านท้ายนะคะ สามารถจะใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับด้านล่างอันนี้คือปกติแล้วจะมีแผ่นแผ่นไม้นะคะ ช่วยปิดในส่วนของตรงนี้เพื่อจะเก็บสัมภาระด้านท้ายได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เอาออกเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือนะคะ ส่วนแม่แรงอันนี้จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไหล่ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง สำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ นี่นุ่นถึงกล้ารีวิวนะคะ เปิดให้คุณลูกค้าได้เห็นกันชัดๆเลยว่าโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานพวกนี้นะคะ อยู่ครบสมบูรณ์เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกคลิปที่นุ่นรีวิวนะคะ พยายามอัปเดตให้ละเอียดให้เห็นอย่างดีที่สุดเลยนะคะ นี่เห็นไหมน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเห็นไหมคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเห็นไหมเพื่อเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะ ว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าโดนชนท้ายทำเอาไปนำทำสีอันนี้คือไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เป็นตัวการันตียืนยันได้เลย รอยเม็ดอาร์ตพวกนี้ก็อยู่ครบนะคะ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระอันนี้คือแบบไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพดีค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ก็โดยรวมนะคะคันนี้ภาพรวมด้านนอกนะคะ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้ด้วยเกรดของนุ่นเลยนะคะ ว่ารถทุกคันที่นุ่นจะนำมารีวิวนะคะ จะต้องเป็นรถที่ดีอย่างแน่นอน มาดูกันต่อในส่วนของภายในเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ด้านในเขาจะเป็นแบบคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยสี rose gold นะ มือเปิดประตูด้านในได้สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะแล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ทั้งหมดเลยมาในส่วนของด้านในนะคะก็จะมีในส่วนของโหมดโหมดการลื่นถลายนะคะพับหูกระจกมองข้างเห็นไหมแล้วก็ปรับกระจกมองข้างนี่เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะมาดูในส่วนของพวงมาลัยอันนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบพวงมาลัยหนังสามก้านตกแต่งด้วย piano black สีดำมาพร้อมแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะมาดูในส่วนของป้ายราคาและเลขไมล์กันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะตั้งขายอยู่ที่ สาม สอง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะเป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะอันนี้นะคะรถทุกคันนุ่นบอกเลยว่าจะต้องมีในส่วนของป้ายราคาหน้ารถนะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันเลยว่ารถทุกคันเราคัดสรรเข้ามาเข้าสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรับประกันคุณภาพรถทุกคันเลยนะคะมาต่อกันในส่วนของคอนโซลกลางกันนะคะก็สำหรับคอนโซลกลางอันนี้จะเป็นแบบเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะเสียบ ยู เอส บี เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะเพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถนั่นเองมาต่อกันในส่วนของระบบแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลยในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่ายมากๆเลยและในส่วนของเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะ ตกแต่งด้วยลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะสภาพเบาะนี่คือแบบค่อนข้างดีนะคะก็ค่อนข้างสมกับเลขไมล์พอสมควรนะข้อดีของเบาะผ้าเองเลยนะของเขาจะไม่อมความร้อนนะคะเป็นเบาะที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อ่ะมาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะก็ออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารสามท่านโดยเฉพาะเลยนะคะมีสายเบลต์ให้ถึงสามเส้นเพื่อความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเอง จะมีในส่วนของแผ่นยางวางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะเพดานด้านในเห็นไหมสะอาดสูงโล่งโปร่งไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยอย่างแน่นอนเลยนะคะสุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่าโครงสร้างด้านหน้าและในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะเป็นเครื่องยนต์ฝาขาวเลยนะคะก็เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากห้องเครื่องเลยนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มรถทุกตัวอักษรเลยเห็นไหมคะนี่จะเป็นในส่วนของหมายเลขเครื่องยนต์นั่นเองอ่ะบอกเลยเม็ดอาร์ตแต้มสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับโครงสร้างต่างๆเม็ดอาร์ตแก้มเห็นไหมคะ น็อตแก้มก็ไม่มีรอยถลอกรอยขยับเลยนะคะ คานต่างๆ อันนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายและคานด้านหน้านะคะ คานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานหน้าและคานด้านขวานั่นเองนะคะ คานขวาก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แก้มขวาเหมือนกันเห็นไหมสติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะ เม็ดอาร์ที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาประทับของ Toyota อยู่แบบนี้เพื่อเป็นตัวยืนยันนะคะ ฝากระโปรงโรงงานนะคะเห็นไหมแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่นะคะ ก็ สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ หากฟังไม่ทันนะ เดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้ของคลิปนี้นั่นเองนะคะ ก็ดูกดและดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ